เดี๋ยวฉันช่วยนายเอง เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย ไม่นะคิริโตะ
ทำไมแกตายยากตายเย็นอย่างนี้วะ
ไม่มีอะไรมันก็ได้
ไปนรกโลกันถ้าไม่ตายค้อนกระบาล ต่อไปเหลือนายแล้วสปีกเกอร์
เขาจะไหวไหมนะ
ตีสักทีเพื่อนยากนายไม่ควรจะทำแบบนี้นะสปีกเกอร์เสียงใคร
ใจนี่นรกเลยแล้วกันนะ
เนี่ยนะที่แกว่าตายของจริงต้องแบบนี้นี่ ออกจากตัวผมด้วยครับ
ไอ้ที่เผลอนี่ของสิงเลย
จะให้พูดสักกี่ครั้งว่าเทคนิคนี้ไม่ได้ผลกับผมเลยนะครับ โอ้ย
ผู้ชายนี่ไม่ได้เรื่องเลยต้องให้อาเจ๊ช่วยทีหลัง
อย่าคิดทำอะไรทั้งนั้น
บอกลูกน้องฉันนะแกทำลายคนกระหน่ำยิงแล้ว เอาดินกินซัดจีแมนเป็นแค่เสียสวัสดิ์จะมายุ่งเลยเพื่อนเขาถูกความไม่ดีแล้วดีกว่าดีกว่า
ในที่สุดก็จบแล้วสินะ
ต้องให้อาเจ๊ช่วยตลอดเลยเนี่ย ทีนี้ตัวฟูเป็นอะไรหรือเปล่ามาช่วยแล้ว
อาเจ้แล้วผมล่ะอาเจ้
แกออกมาจากหลังเพื่อนฉันได้แล้วไอ้ปรสิต
ไม่ปล่อยฉันไปเลยฉันไม่มีลูกมีเมียปล่อยฉันไป
แกไม่มีสิทธิ์พูดแต่ตอนนี้
รู้สึกปวดหัวเหลือเกิน
ได้สติแล้วเหรอเพื่อนฮะ
นี่ เกิดอะไรขึ้นนายทำฮะนี่ฉันทำอะไรลงไป ไม่นะ แล้วเพื่อนๆฉันล่ะ
ทุกคนยังปลอดภัยดีสปีกเกอร์
นายฉันขอโทษนะกับเพื่อนฉันแล้ว
ให้มันได้อย่างนี้สิ
ยอดเลยลูกพี่
เจ๋งปะล่ะ